สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม อัพสก้านะครับก็สำหรับคลิปนี้อยู่ในป้ายดีใหม่นะฮะเซิร์ฟหกสองหกกันต่อนะครับวันนี้นะครับก็จะมาดันพลังกันต่อนะครับผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้แล้วชมคลิปของที่ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันเลยที่หน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็มาลุยกันนะก็ปั้นอีวาคริสตัลอยู่นะครับผม ตอนนี้เพชรมีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ก็เสียดายนะครับไม่ได้สุ่มเทพอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะตอนนี้ ก็จะมีโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะหามาก็คือเกงคงอาบอลนะฮะ จะเอามาผ่านด่านสำรวจนะครับ อ่ะให้ผมส่งนะครับโปเกมอนไปทำการขนส่งแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคแล้วเราก็ไปทีมข้ามเซิร์ฟกันนะครับ อ่ะรีบไปเลยนะฮะทีมข้ามเซิร์ฟเรา อ่ะด่านแรกเดี๋ยวเอาตัวโหดๆไปหน่อยนึง ก็เอายูโนวาเลยแล้วกันจบไวๆหน่อยนะฮะยูโนวาเขาจะไวนิดนึง ผ่านง่ายครับทางสะดวกนะฮะ พากันผ่านทุกคน โอเคครับเว็บสุดท้ายแล้วไวมาก อ่ะได้เมกามาสี่เม็ดนะฮะ อยากได้เหรียญแฟตมากเลยนะครับผม ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ไม่รู้จะหาเหรียญแฟตทันนะครับ ว่าจะ ทำโปเกมอน master อยู่ตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยบอกว่าจะทำตัวไหนนะ ตัวนี้ผมต้องหาเหรียญแฟตให้ได้สี่ร้อยเนาะ โอเคครับตอนนี้ลุยกันต่อนะฮะผ่านนะครับ โหได้ถุงทองมาหกอ่ะบอกแค่นี้เลย ไอดีนี้ก็มีทองเยอะแล้วนะครับ อัปเกรดเหลือๆแล้วบอกแค่นี้ อืมโอเค สิ่งที่ผมมองเห็นนะฮะสิ่งที่ผมเห็นคือ อ่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยจะมีมิวทูเกราะเกือบทุกคนแหละนะครับ แล้วก็นะฮะผู้เล่นเก่าก็จะมีมิวทูเกราะด้วยนะครับ อ่ะผู้เล่นเก่าหมายถึงใครครับผู้เล่นเก่าหมายถึงเซิร์ฟที่ต่ำกว่าเจ็ดหนึ่งสี่ลงมาอาจจะเป็นเจ็ดร้อยถึงเจ็ดหนึ่งสามเนี่ยก็ต้องการมิวทูเกราะเช่นกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆในเดือนนี้จะได้ยูโนวากันเยอะมากนะฮะ แต่ว่าแบบอั้นอดอั้นกันมานานอะนะฮะ ก็ผมก็บอกก่อนแหละว่ามันคุ้มจริงๆนะฮะถ้าเกิดใครที่จะ จะมาเพื่อดัน ไอ ดี ให้มันสูงนะครับผมก็แนะนำให้เอายูโนวามาเล่นก่อนแหละนะครับเพราะว่า มันไปได้ไกลนะครับผม เล่นได้ยาวนะฮะถึงจะไม่ใช่ร่าง master นะครับแค่ร่างนี้ก็เก่งมากแล้ว อ่าโอเคครับ อืมแจ่มเลย อย่างน้อยมันเป็นใบเบิกทางนะยูโนว่ามันทำให้เราเล่นได้ง่ายผ่านด่านได้ง่ายแล้วก็ได้ของได้ไวนะฮะ เราก็เอาของไปต่อยอดทำอย่างอื่นต่อไงโอ้ได้เหรียญแฟตมาสี่เม็ด อ่ะอารามโฮโอก็จะเป็นยูโนวาผมยูโนวารัวเลยแล้วกันนะ อ่ะมาแล้วนะครับอืมอาเซอุส ก็อีกเซิร์ฟหนึ่งก็พลังจะสองล้านแล้วนะฮะ ส่วนเซิร์ฟนี้ก็สิบล้าน เป้าหมายของเราคือสิบล้านนะ คิดว่ายังไงวันนี้ก็น่าจะสิบล้านนะมันเหลือ เหลือ สองหมื่น ป่ะถ้าจะไม่ผิดเนาะ สองหมื่น จาก อี พี ก่อนนะ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับแค่มา อูได้ใบแม็กสิบสองใบนะฮะ อ่ะลุยกันต่อนะครับ ด่านมิลาดเนาะก็ยูโนวาเหมือนเดิมผมก็ยูโนวาลงตลอด นะฮะ ชั่วโมงเร่งด่วนนะฮะอะไรประมาณนี้ อ่ะจัดกันไปเลยนะครับ กดซิ เขาไม่กดอ่ะโอเคเดี๋ยวละ มาโอเคนะครับ อืม แน่นอนครับ ฐานดี ตุ่ม โอเคเวฟสุดท้าย คิดว่าน่าจะผ่านอยู่นะคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ สำหรับเจ้าแบ็คไวท์ โอเค ไปแล้วหนึ่งตัว ไปหวันแล้วหนึ่งตัวครับอ่ะ อ่ะโอเคนะครับเหลือโฮโอ นี่โฮเปิดบัฟให้ก่อนเลยดีมากเลย รู้งานรู้งาน เอ้ยโดนอีกแล้วนะครับ ดีเอา แจ่มนะครับเรียบร้อยเลย อ่าโอเคนะครับอีกด่าน ไดมอนด์นะฮะ อ่ะ จัดมานะครับผม ไดมอนด์รัวๆนะครับ อ่ะโอเคลงเลยตรงนี้ ดี งดงาม ตามท้องเรื่อง <laughs> ยูโนวานี่ก็ผัดกันลุมอ่ะนะครับ ช่วยกันตีนะประมาณนี้ ผัดกันลุมผัดกันตี โอ้ดีมากนะครับ อืมแจ่มนะ อ่าเอ้ยอยู่ไม่ตาย อ่ะเดี๋ยวเราจัดจัดให้อีก turn หนึ่ง อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับประมาณนี้ก่อนเนาะ อ่าโอเคครับเราก็มาลุยกันต่อนะครับผม อ่าในส่วนของ ทีมข้ามเซิร์ฟก็ เขาเรียกว่านะเล่นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพูดถึงนะ ก็เดี๋ยวมาลุยนะครับแต้ม ต่างๆนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่ อ่า กราบไหว้ยูเนียนก่อนละกันนะ ก็เคลียร์แต้มมันด้วยเดี๋ยวพอเรากราบไหว้อะไรเสร็จก็ มาเก็บนะครับ เก็บด่านเก็บอะไรเนาะแล้วก็ ไปอัพพลังกันเล็กน้อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เห็นแวบๆขึ้นแล้วนี่นะครับผม เมื่อกี้ผมเห็นพลังเหมือนจะขึ้นสิบล้านป่ะตาฝาดป่ะเมื่อกี้ ตอนผมกดอัพยูเนียนอะนะฮะเพราะเมื่อกี้มันได้มาเป็นหมื่นเลยนะที่ผมกดอะ เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าผมจะขายแค่หมื่นกว่าเองไม่ใช่เหรอ หมื่นประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดเองนะครับเออ เอ้ยเดี๋ยวค่อยออกกดออกไปดูอ้าวเป็นไรค้างโอเค เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเห็นสิบล้านแล้วนะ สิบล้านลอยๆครับผมอ่ะมา สายฟรีนะครับโหกว่าจะได้ไม่ใช่ง่ายๆนะบอกก่อน ไอ้ผมเคลียร์โปเกมอนนะครับในสนามฝึกแป๊บนึง ก็เอาค้างอะไรวะเนี่ยเอ้าเป็นไรอ่ะ เอ้ากดไม่ติด บั๊กเล่นงานแล้วเอามามาใหม่ อะไรอ่ะ งงก่อนเลยนะมา อยู่ดีก็ค้างนะครับเมื่อกี้ อ่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวกดดูรางวัลหน่อย ไม่มีนะครับ ก็เหลือร้านค้าปะร้านค้าเดี๋ยวอยู่นี่แล้วก็ร้านค้า แต้มเหลือแค่ สามพัน นะ เอาไปซื้อผมเอาไปซื้อเซราวาร่าหมดเลย ถามว่าเล่นทีมไฟฟ้าไหมไม่ได้เล่นแต่ซื้อไว้เฉยนะฮะ อ่ะโอเคทำอะไรเรียบร้อยแล้วกันเนาะ ยาวไกลเลยอ่ะไปเล่นหมวดอื่นกันต่อดีกว่านะครับ อ่ะได้สิบล้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเราต้องเอาสิบล้านเผื่อๆไว้หน่อยนึงแล้วกัน บางทีแม่งหลอกตาพอถึงอารีนาจริงๆแม่งไม่ถึง อ่ะโอเคเดี๋ยวเรากดรับก่อนนะ สามสิบสาม โอเคดีมากนะฮะรับไอเทมกันไปเอาไปทำ เขาเรียกว่านะเอาไปทำปั๊มแซดนะครับ ปั๊มเซตของดีเลยบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ๋งมากนะครับผม ไม่รู้ว่ายังไงก็สิบล้านแล้วหรือเปล่า <laughs> สบายหน่อยนะฮะ ยอดเยี่ยมมากนะครับ จัดไปโลด อืมแหม อ่า ร้อยห้าสิบห้า อ่ะ โอเค ครบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่ะ ก็นะครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของท่ามันตรานะ ผมก็จะรีบกดนะครับ คือผมจะรีบกดรับของนะ ผมคิดว่าผมเล่นกิจกรรมวันเนี้ยเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าวันนี้ผมล็อกอิน หกสองหก เข้ามาผมไม่ค่อยทำอะไรมากนะฮะ ผมแค่เข้ามาเก็บของเล็กๆหน่อยแล้วก็อย่าไปอัพพลังก็จะได้สิบล้านแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยมันคือการอัพสิบล้านเฉยๆนะครับ ให้มันสมบูรณ์เฉยๆ ที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรนะ ผมพูดถึงนะ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ผมอาจจะลงสหพันธ์นะครับ เพราะเวลามันพอมี คือผมไม่ได้ลงด่านใช่ไหม ผมไม่ได้ลงด่านแล้วก็ไม่ได้ลงมาทำไมตี แต่ผมจะไปลงสหพันธ์แทนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเก็บของอีกแป๊บนึงนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ยาวเลย ผมบอกว่าคลิปนี้สั้น เป็นป้าย ไอ ดี ใหม่ที่สั้นมากนะฮะ ผมบอกก่อนเลย ทุกคนจะดูแล้วจบอย่างรวดเร็วนะ ในคลิปนี้ เพราะคลิปนี้ หกสองหก ผมชอบชอบลงดึกใช่ไหม บางทีน้องๆก็ดูกันไม่ไหว เก็บไว้ดูพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะ แต่คลิปนี้น่าจะดูได้เลยนะฮะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด่านสี่ ด่านเจ็ดได้นะครับผม ชิวๆกันไปเลยนะครับ อ่ะ เรามาต่อกันที่นะครับ งานสหพันธ์นะฮะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะเล่นนะครับ อ่า ผมเพิ่งจะเห็นว่านะครับ อันดับผมมันตกไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นมาเป็นระดับกลางใหม่ครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับว่า ยังไงนะครับ ก็ไม่น่ายากนะ วันนี้รู้สึกว่าผมจับคู่สหพันธ์เนี่ยมันเจอ เทรนเนอร์นะครับ ค่อนข้างง่ายนะ ปกติผมเข้ามาเล่นเนี่ยนะ อาจจะเป็น ช่วงเวลาก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นดึกมากนะครับ ปกติผมจะเข้าสหพันธ์ดึกแล้วมันจะหาคนยากนะฮะ ผมก็เลยลองปรับเปลี่ยนมาเล่นกลางวันดูนะฮะ แต่หาเวลา ห้านาที สิบนาทีอะไรเงี้ย กดเข้ามาจับคู่ตีสักหน่อยนึง สักสามรอบต่อวันก็ได้ ให้มันได้เหรียญสหพันธ์วันละสองร้อยก็ได้นะครับผม อ่าโอเคเรียบร้อยครับ คือผมพลาดสหพันธ์ไปหลายวันแล้วนะฮะ หายไปหลายเป็นพันๆแต้ม สองสามพันแต้มแล้วนะฮะ แทนที่ผมจะได้ คือ อ่า ตรงเนี้ยในส่วนตรงนี้นะ ผมตั้งใจจะเก็บแต้มนะครับ เอาไปแลกไลโคนะครับผม อยากได้ไลโคเฉยๆนะฮะ เอาไปทำทีมสายฟ้านะฮะ จะใช้วิธีตรงนี้แหละนะครับ ในการแลกผมจะไม่ไปสุ่มกาชาแล้วกัน เพราะผมอยากไปสุ่มตัวอื่นมากกว่า อ่าโอเค เรามาลุยกันต่อเนาะ เมื่อกี้เราก็ชนะไปแบบสบายๆหน่อย เพราะว่าเรา อ่า ตัวละครเราเหนือกว่านะครับ ตอนนี้แต้มผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่ได้แบบว่าน่าเกลียดอะไรเนาะ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการโชว์เล่นสหพันธ์ด้วยแล้วก็ อัพพลังให้ได้สิบล้านนะฮะ คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ แล้วก็ทำได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ อีวาคริสตัล นี่พลังค่อนข้างเยอะแล้วนะ ก็มีอาจจะมีปลดอะไรอีกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ สหพันธ์ตอนนี้ก็เอ้ย เอาจัดซ้ำก่อนแล้วกัน เขาก็จัดนะ เราก็จัดนะครับ เอาคิดนานว่ะ เฮ้ย ทำไมเขาคิดนานจังเลยนะครับ เอ้าเขากดยอมแพ้นะฮะ เอาเราก็ได้คะแนนดิ อย่างนี้ก็ได้คะแนนฟรีๆใช่ไหม เนี่ยกดยอมแพ้อีกแล้วครับ เมื่อกี้เขาจับคู่ก็จบ กดยอมแพ้อีกแล้วนะ โอ้โห ได้มาฟรีๆเลยนะครับ เป็นร้อยเลยนะครับเมื่อกี้ อ่าโอเคครับ เอาใหม่ เฮ้ย ตัวเดิมอีกแล้ว <laughs> เขาคงเซ็งอ่ะ เหมือนผมอ่ะ ผมจับเจอเถื่อนๆ ผมก็ไม่เล่นต่อ ผมก็ต้องยอมแพ้แล้วเสียแต้มไป เฮ้ย รอบนี้เขายอมสู้เว้ย อ่าโอเคครับ ก็ใจสู้นะ ใจสู้ก็ลุยได้นะครับ จัดกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาอะไรนะฮะ อ่ะไปนะครับ อย่ารอรีครับ อย่ารีรอนะครับ เรียบร้อย ชนะอีกแล้ว วู้ สุดยอดนะครับผม อ่ะไป ลุยกันต่อเลยนะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมที่เด่นในอนาคตแน่นอน ตอนแรกผมตั้งใจจะเอาอีวาคริสตัลมาเล่นทีมหิน แต่ว่าผมไม่มีตัว buff หินเลย ผมก็เลยเอาเข้าทีมน้ำแข็งก่อนนะฮะ คิดว่าเอาเข้าทีมน้ำแข็งเนี่ย น่าจะแข็งแกร่งอยู่นะ เพราะว่า อ่า เอาไปช่วยยูโนวาด้วยนะฮะ ให้ยูโนวามันถึกหน่อย ผมจะเอายูโนวากับมิวทูกล่อแยกจากออกจากกันนะฮะ เป็นทีมใหม่ในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันสำเร็จนะ เพราะว่ายูโนวาเนี่ยนะครับ ผมขี้เกียจรอแบ็คไว้นะฮะ แม่งช้านะครับ ผมจะได้นะ ส่วนมิวทูกล่อเนี่ยนะครับ ผมแค่ทำ ลาเตออส เดอะมาสเตอร์ สักตัว สองตัว ถ้าทำสองตัวได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงไอเทมผมมีพร้อมแล้วรอกิจกรรมมันมาแค่นั้นแหละนะครับ เอ้ย เอาซูโบซูโบมาเล่นทำไมวะเนี่ย เขาคงเซ็งแบบจัดจัดแม่งไปเถอะอะไรบ้างเนี่ย อ่าโอเค เฮ้ย อีกห้าสิบคะแนนนี่ ชนะอีกเกมเดียวก็ได้แล้วนะ อ้าว เจอทีมตัวเดิมเลยอ่ะ โห โคตรสบายเลยวันนี้นะครับ ถือว่าโชคดีโคตรเลย ถ้าเกิดว่าเราชนะตัวนี้ได้นะครับ เราก็จะเข้าสู่การแข่งแบบว่าจะ เลื่อนขั้นอะอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเนี่ยเราชนะเกมเดียวเราก็คะแนนถึงแล้วนะครับ โอ้ นี้เราเล่นมาหลายเกมเหมือนกันนะ แต่โชคดีที่เราเจอคู่ต่อสู้ที่พลังน้อยกว่า เราก็ชนะได้ง่าย นะครับ ผมไม่ได้หนักหนาอะไรเลยวันนี้ถือว่าสบายมากเลยนะครับ ไม่เคยจับสหพันธ์แล้วเจอคู่ต่อสู้สบายๆขนาดนี้มาก่อน ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงเมื่อกี้เหมือนจะเห็นพลังสิบล้านแล้วอะเออ เดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปกันอีกทีนึงว่ามันสิบล้านจริงป่ะ ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะตรงนี้ อ่าโอเคเข้าสู่ด่านเลื่อนขั้นแล้วนะครับ เรามาไต่แรงสาพันธ์กันนะครับ ก็ถ้าไต่เสร็จนี่ก็ถือว่า complete แล้วนะ อืมแต่ว่ามันจับคู่ยากนิดนึง อ่ะมาแล้วนะครับผมมาเลย พร้อมสู้อยู่แล้วครับจัดมา ไป ชนะแค่สองในสามนะครับก็จะเลื่อนขั้นกลับไปเป็นขั้นเดิมของเรานะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะฮะ เป้าหมายก็คือสิบล้านแล้วไงนะฮะก็ชิลแล้วนะครับ คลิปหน้าค่อยดันพลังกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็พามาดูสิบล้านเฉยๆสิบล้านสายฟรีนะครับ สำหรับใครที่ท้อแท้นะฮะ ใครที่ เห็นว่าพลังแม่งขึ้นน้อยสายฟรีเล่นยากนะครับให้ดูคลิปนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันว่ามันทำได้นะครับแค่นี้เองนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมทำหกสองหกขึ้นมานะ สายฟรี วี พี ศูนย์นะครับเล่นยังไง นะครับผม จริงๆแล้วเป้าหมายของผมก็คือนี่แหละสิบล้านนะครับ ก็ทำได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยตั้งเป้าหมายถัดไปนะครับผม อ่ะโอเคอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นทั้งวัน นะครับ ผมเล่นแค่วันละครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเกมนี้นะถือว่าเล่นน้อยมากนะฮะถ้าเทียบกับคนอื่น แล้วก็ สายฟรี วี พี ศูนย์นะครับของมันหายากนะฮะ มี มีจำกัดนะครับผมแล้วก็ มันสู้ วี พี ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ว่าเล่นนะครับ ให้ได้สิบล้านก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อ้าวเอาคืนดิครับรออะไรอ่ะ เออ อย่าอย่ามองว่ามันง่ายนะครับจัดไป อ่ะจับกันต่อนะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ คลิปนี้ตั้งเป้าคือคะแนนพลังมันเหลือแค่ประมาณ สองหมื่น เนาะจาก อี พี ที่แล้วใช่ไหม ก็ผมก็ดันไปดันมาอ้าวได้เฉยเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็ถือว่าคอมพลีทไปนะครับ ก็สำเร็จแล้วนะครับ ไอ ดี นี้นะครับสิบล้านนะครับผม เย่ สิบล้านจนได้นะฮะ อี พี ถัดไปค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่มีพลังกายเหลือนะมันมีกิจกิจใช้พลังกาย คูณสองอยู่ครับด่านมาสเตอร์นะก็ไปใช้กันซะโอเคเลื่อนยังยังไม่เลื่อนนี่หว่า อีกตาหนึ่ง <laughs> รีบจัดนะฮะ โอเค รู้สึกดีวันนี้ช่วงนี้อ่าโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผมเลื่อนขั้นเป็นที่เรียบร้อยเป็นกลางสามกลับมาที่กลางสามเหมือนเดิมอ่าโอเคก็เดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อนะครับ ก็อ่ะก็เรียบร้อยดีนะตรงนี้ นี่ครับพลังสิบล้านนะครับเรียบร้อยนิดๆนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้ามาคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ